สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เป็นการเฉลยนะครับแบบฝึกหัดที่ 4.2 นะครับแบบฝึกหัดที่ 4.2 เนาะ ก็ทำตามขั้นตอนนะครับที่เราได้เรียนกันไว้นะ โดยที่ขอให้เขียนวิธีทำเขียนดังนั้นเขียนตอบให้เรียบร้อยนะครับนะเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะครับ น้ำซอสปรุงรส7ลิตรนะครับบรรจุให้มีปริมาตรเท่ากันได้14ขวด นะครับ7ลิตรนะครับบรรจุให้มีปริมาตรเท่ากันได้ตรงนี้คือ14ขวดนะครับ โจทย์ถามว่าถ้าน้ำซอสปรุงรส1ลิตรครับ ตามที่คุยกันไว้เลยครับบอกเยอะๆนะครับถามเพียงหนึ่งเดียวนะครับข้อนี้ต้องนำไปทำอะไรครับรู้เลยฮะ จากที่เราเรียนแล้วเราทราบหลักการมาแล้วข้อนี้ต้องนำไปหารเนาะ หารเพื่อให้ทราบจำนวน1ลิตรนะครับ มาเลยครับขั้นแรกเขียนเลยวิธีทำ เสร็จแล้วเห็นนักเรียนบางคนส่งงานมานะครับไม่ได้ขีดเส้นใต้เนาะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะครับ ขีดเส้นใต้เสร็จแล้วนะครับก็เขียนเลยครับทัดแรกเขียนในสิ่งที่โจทย์ทำไม โจทย์บอกนะครับเขียนในสิ่งที่โจทย์บอกนะครับก็ น้ำซอสปรุงรส7ลิตรเนาะเขียนเลยครับ น้ำซอสเนาะ ปรุงรส7ลิตรนะครับ บรรจุ ขวดให้มีปริมาณเท่ากันได้14ขวดเนาะ บรรจุขวดได้14ขวดนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามน้ำซอสกี่ลิตรครับถาม1ลิตรเนาะ ก็เขียนไปเลยครับ น้ำซอส ปรุงรสนะครับ1ลิตร นะครับ ก็จะบรรจุได้เนาะ นะครับก็เอา14ขวดเนาะ14นะครับหารด้วย7นะครับก็เท่ากับ2ขวดนะครับ ก็สรุปได้เลยนะครับว่าดังนั้นครับ น้ำซอส ปรุงรสนะครับ เนาะ1ลิตร นะครับ บรรจุ ขวดนะครับได้ 2 ขวด นะครับแล้วก็ตอบตอบให้เรียบร้อยนะครับตอบ2ขวด นะครับเรียบร้อยนะครับ นะข้อแรกเสร็จแล้วนะครับ เนาะ ดูต่อนะครับในข้อที่2เลยนะครับ ติ๋มนะครับซื้อเนื้อไก่สดนะครับ5กิโลกรัม จ่ายเงิน400บาท โจทย์บอกมาครับซื้อเนื้อไก่สด5กิโล จ่ายเงิน400โจทย์ถามอะไรครับเนื้อไก่สด1กิโลกรัม ราคาเท่าใดเหมือนเดิมเลยฮะเหมือนข้อแรกเลยครับแอบไปดูนะฮะ บอก5กิโลกรัมจ่ายเงินเท่านี้ครับ นะแล้วโจทย์ถามแค่เพียง1กิโลกรัมนะครับก็เขียนไปเลยครับว่า วิธีทำนะครับ บรรทัดแรกให้เขียนในสิ่งที่โจทย์บอกนะครับก็เขียนเลยนะครับ เนื้อไก่เนาะ เนื้อไก่ สด5กิโลกรัมนะครับ จ่ายเงิน400 บาทนะครับ โจทย์ถามข้อนี้ครับเนื้อไก่สด1กิโลครับ1กิโลกรัม จ่ายเงิน เนาะอยากรู้ว่าจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็ถามเยอะๆนะครับก็เอา ถามเยอะๆถามหาน้อยๆนะครับก็นำไปหารเนาะก็400นะครับ หารด้วย5นะครับข้อนี้ตอบ80 บาทเนาะ ครับ แล้วก็สรุปให้นิดนึงนะครับดังนั้น นะครับ เนื้อไก่สดนะครับ1กิโลกรัม นะครับจ่ายเงิน80 บาท เสร็จแล้วครับ นะแล้วก็ตอบตอบนะครับ80 บาทนะครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยนะ ครับข้อนี้คือเขาบอกมา5กิโลอะครับเขาอยากรู้1กิโลเนาะ ก็นำไปหารให้เรียบร้อยนะครับเนาะ หลักการคิดของเรานะครับ ต่อไปดูข้อที่3นะครับ วันดีซื้อสมุด9เล่มครับ โจทย์บอกมา ราคาเล่มละ25 บาทครับ วันดีต้องจ่ายเงิน เท่าใด โจทย์บอกแบบนี้ครับซื้อ9เล่ม แต่เล่มละ25บาทแสดงว่า1เล่มเนี่ย25บาท โจทย์ซื้อ9เล่ม เรารู้ว่า1เล่มเนี่ยมัน25บาทนะครับแต่เราซื้อ9เล่มเนาะ ก็ต้องเอา9ไปคูณกับ25เนาะ นะครับ ก็เขียนได้เลยนะครับ วิธีทำนะครับ ก็สิ่งที่โจทย์บอกเนาะ วันดี ซื้อสมุดนะครับ9เล่ม ราคาเล่มละนะครับ25บาทนะครับ ก็ คิดเลขเลยเนาะข้อนี้นะครับ วันดี ซื้อสมุด9เล่ม ราคานะครับก็เอา9คูณกับ25เนาะ ข้อนี้ก็225บาทนะครับ แล้วก็สรุปตอบครับ ดังนั้นนะครับ วันดี ซื้อสมุดนะครับ9เล่ม ราคา225บาทครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็ตอบได้เลย225บาท เรียบร้อยครับ นะ โอเคนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ3ข้อเนาะ ต่อไปครับข้อที่4นะครับ ข้อนี้เห็นหลายๆคนทำพลาดมานะ ข้อนี้บอกว่าท่อน้ำยาวครับ 3.6 เมตร นะครับ นำมาตัดเป็นท่อนยาวท่อนละเท่าเท่ากันนะครับ ยาวท่อนละเท่าเท่ากันนะฮะนำมาตัดยาวท่อนละเท่าเท่ากันมันคือการอะไรครับ แบ่งครับ แบ่งด้วยจำนวนที่มันเท่าเท่ากัน แบ่งได้ทั้งหมด4ท่อน โจทย์ถามว่าแต่ละท่อนยาวเท่าใดการแบ่งเท่าเท่ากันครับพูดคำนี้เรารู้เลยว่ามันต้องนำไปหารนะครับ เนาะ ก็ต้องเป็น 3.6 หารด้วย4นะครับก็เขียนเลยครับ วิธีทำนะครับ ท่อน้ำนะครับ ยาว 3.6 เมตร นะครับ นำมาตัดนะครับได้4ท่อนเนาะ 4ท่อนนะครับ เนาะ แล้วก็เขียนยังไงต่อครับ ก็เขียนเลยนะครับนะว่า4ท่อนเนี่ยเนาะท่อน้ำแต่ละท่อนนะครับ ท่อนนะครับ ยาว ก็เป็น 3.6 นะครับ หารด้วย 4 เนาะ ข้อนี้นะครับ การหารทศนิยมเนาะต้องทวนไหมเนี่ยนะครับ ตอบ 0.9 เนาะ นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ แล้วก็สรุปตอบนิดนึงนะครับ ดังนั้นนะครับ ท่อน้ำนะครับ แต่ละท่อนนะครับ ยาว 0.9 เมตร แล้วก็ตอบครับ 0.9 เมตร นะครับ เรียบร้อยนะ ให้พิจารณาสังเกต การหารให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ระมัดระวังให้ดี นะ โอเคครับ ดูต่อนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ จอยจ่ายค่าจ้างปูกระเบื้อง 40 ตารางเมตรนะครับ เป็นเงิน 10,000 บาทนะครับ 40 ตารางเมตร เป็นเงิน 10,000 บาทนะครับ โจทย์ถามครับ ช่างคิดค่าจ้างปูกระเบื้องตารางเมตรละเท่าใด โอ้โห ครูเจออย่างนี้เบื่อเลยครับ บอกมาง่ายๆอีกแล้ว บอก 40 บอกเยอะๆครับ ถามแค่ 1 ตารางเมตรอีกแล้วครับ ก็ต้องนำไปหารนะครับ พูดออกมาแบบได้เลยว่าง่ายสุดๆนะฮะ ก็เขียนได้เลยครับ วิธีทำ นะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้เนาะ นะครับ ทำไมเป็นเส้นโค้ง <laughs> ก็เขียนได้เลยครับ จอยจ่ายค่าจ้างปูกระเบื้องนะครับ 40 ตารางเมตรนะครับ ค่าจ้าง ปูกระเบื้องนะครับ 40 ตารางเมตรนะครับ เป็นเงิน 10,000 บาทนะครับ โจทย์อยากรู้ ค่าจ้างปูกระเบื้อง 1 ตารางเมตรนะครับเป็นเงิน แล้วก็ 10,000 เนาะ หารด้วย 40 นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ250 บาทนะครับ เนาะ เห็นไหมเนี่ยชัดเจนนะ แล้วก็สรุปตอบนะครับ ดังนั้นนะครับ ค่าจ้าง ปูกระเบื้องนะครับ 1 ตารางเมตรนะครับ เป็นเงิน250 บาท แล้วก็ ตอบนะครับ250 บาท เสร็จครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับข้อนี้เนาะถามมากบอกมากๆมาครับถามเพียงหนึ่งเดียวนะครับเนาะ ลักษณะการทำก็มีแค่นี้เองนะครับ ไปดูในข้อที่6นะครับ ขนม1กล่องมี8ชิ้นนะครับอารีรัตน์มีขนม8กล่องโหสบายอะครับ บอกมาว่า1กล่องมี8ชิ้น ซื้อมา7กล่องนะครับ จะมีขนมกี่ชิ้นเนาะข้อนี้โหชิวนะครับ ยังไงครับต้องนำไปคูณเนาะบอก1กล่องมี8ชิ้นนะครับก็8คูณด้วย7เนาะคิดเลขได้เลยไหม56ตอบเลยไม่แสดงวิธีทำแล้วไม่ได้นะครับอ้าวเขียนก่อนครับ วิธีทำนะครับ ก็ ขนม1กล่องมี8ชิ้นนะครับ เนาะ ขนมกล่อง1แหม กล่อง1นะครับ มี8ชิ้นนะครับ อารีรัตน์ ซื้อขนม7กล่อง นะครับ เนาะก็ได้ขนมนะครับ ก็เป็น8คูณกับ7เนาะเท่ากับ56นะครับชิ้น เสร็จเลยครับแล้วก็ เขียนว่าดังนั้นนะครับ ครับ ถ้ากลัวว่า มันห้วนไปก็อารีรัตน์นะครับ ได้ขนมเนาะ ก็56ชิ้นนะครับ ก็ตอบนะครับ56ชิ้นนะครับ เรียบร้อย นะครับเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะ ครับข้อนี้ครับข้อ7นะครับดินสอ10โหลมีกี่แท่งครับอ้าว เอาความรู้ก่อนครับ1โหลมี12แท่งนะครับ นะ1โหลมี12แท่งนะครับอ่ะก็เขียนไปเลยครับว่า วิธีทำนะครับ เนาะ ดินสอ อ้าวดินสอ1โหลเนาะ1โหล มี12แท่ง ข้อนี้โจทย์ถาม ดินสอ10โหล มีก็เอา12คูณ100คูณ10นะครับใจเร็วนะฮะเป็น120แท่งนะครับ เสร็จแล้วครับก็สรุปได้เลยดังนั้น ดินสอ10โหล มี120แท่ง นะครับแล้วก็ตอบ120แท่ง นะครับเสร็จเรียบร้อย นะครับ ง่ายนะข้อนี้ถ้ารู้หลักการนะครับถ้ารู้ว่า1โหลมี12แท่งทำได้ถ้าไม่รู้ทำไม่ได้นะครับอ้าว ข้อต่อไปข้อที่8นะครับ ตุ๊กจัดโต๊ะประชุม15ตัวนะครับ แต่ละตัวใช้เก้าอี้เท่ากันนะครับใช้เก้าอี้ทั้งหมด90ตัว นะครับ โต๊ะประชุม1ตัวใช้เก้าอี้กี่ตัวตายแล้วครับบอกเยอะๆอีกแล้วครับถามเพียง1เดียวนะครับ เนาะ ก็คิดเลขได้เลยเนาะนะครับ บอกเยอะๆถามเพียง1เดียวต้องนำมาหารนะครับวิธีทำนะครับ เขียนเลยนะครับโต๊ะประชุม15ตัวนะครับ จัดเนาะ จัดโต๊ะ ประชุม15ตัว ใช้ทั้งหมดใช้เก้าอี้เนาะ ใช้ เก้าอี้90ตัว นะครับ โจทย์ถาม จัดโต๊ะ ประชุม นะครับ1ตัว ใช้เก้าอี้ ก็เอา90นะครับ90 หารด้วย15นะครับเท่ากับ เท่าไหร่ครับ6เนาะ6ตัวนะครับเรียบร้อยเนาะก็เขียนเลยนะครับดังนั้น จัดโต๊ะ ประชุม1ตัว ใช้ เก้าอี้6ตัว ตอบ6ตัว เรียบร้อยนะครับ แน่ เสร็จแล้วนะครับนะข้อนี้ก็คือถามเยอะๆเอ้ยบอกเยอะๆถามเพียง1นะครับนะมีหลักการอยู่แค่2ข้อเองนะครับในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับข้อที่9นะครับ อ่านจดพร้อมกันนัดขับรถยนต์9ชั่วโมงได้ระยะทาง675กิโลเมตร โจทย์ถามว่านัดขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโล โจทย์บอก9ชั่วโมงมาโจทย์ถาม1ชั่วโมงได้กี่กิโลถามบอกเยอะๆถามเพียงหนึ่งเดียวใช้วิธีการหารอีกแล้วครับท่านก็หาร ครับก็เขียนเลยวิธีทำนะครับบรรทัดแรกให้เขียนในสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกอะไรนะครับ ขับรถยนต์ ขับ รถยนต์นะครับ9ชั่วโมง นะครับ ได้ระยะทาง675กิโลเมตรนะครับถ้า ขับ รถยนต์นะครับ1ชั่วโมงนะครับ ได้ระยะทางนะครับก็เอา675ตั้งหารด้วย9นะครับ ข้อนี้คิดเลขออกมานะครับ ได้ เท่าไหร่ครับ675หารด้วย9นะครับได้75กิโลเมตรนะครับแสดงว่า ขับรถยนต์1ชั่วโมง ได้ ระยะทาง 75 กิโลเมตรนะครับ เราก็ตอบ 75 กิโลเมตรครับ เรียบร้อยครับ ข้อที่ 9 นะครับ ผ่านนะ บอกเยอะๆครับเนี่ย แล้วถามแค่เพียง 1 ชั่วโมง นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปดูในข้อที่ 10 นะครับ ข้อนี้สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ข้อที่ 10 น้ำยาปรับผ้านุ่ม 1 ถุงนะฮะ มีปริมาตรเท่านี้นะครับ 0.6 ลิตรนะครับ ถ้ามีน้ำยาปรับผ้านุ่ม 20 ถุง โอ้โห ข้อนี้ครับ ก็เอา 0.6 ไปทำไมเลยครับ คูณกับ 20 เสร็จเลยครับ แต่ข้อนี้ตายหลายคนนะครับ เห็นในการบ้านที่ส่งมานะครับ ตายหลายคนเลยนะครับ ก็เอา ให้ดีนะครับ ตั้งใจคูณเลขให้ดีนะ คิดว่ามันไม่ใช่ทศนิยมเนาะ เอาจุดออกเนาะ ก็เหลืออะไรครับ 6 คูณกับ 20 เนาะ เท่ากับ 120 ใช่ป่ะ แต่เวลาตอบต้องตอบเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนี่ไงนะครับ ก็เลยต้องตอบอะไรครับ 12.0 หรือ 12 ไงนะครับ ข้อนี้นะครับ ได้คำตอบมาแล้วนะ เห็นหลายๆคนคูณผิดนะครับ ก็เลยคูณให้ดูเนาะ อ้าว มาดูครับ ก็เขียนเลยครับ วิธีทำ นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ น้ำยา ปรับผ้านุ่มนะครับ 1 ถุง มีปริมาตรนะครับ 0.6 ลิตร นะครับ ถ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม 20 ถุงนะครับ ก็จะมี ปริมาตรนะครับ ก็เป็น 0.6 นะครับ คูณด้วย 20 เนาะ ก็คิดเลขออกมานะครับ ข้อนี้ก็บอกไปแล้วว่าคือ 12 ลิตรนะครับ เนาะ เพื่อความสวยงาม เขียนให้มันตรงกันเนาะ โอเคนะครับ ก็ดังนั้นนะครับ นะ น้ำยา ปรับ ผ้านุ่ม นะครับ 20 ถุงนะครับ มี ปริมาตร 12 ลิตร เสร็จนะครับ แล้วก็ตอบ 12 ลิตร เสร็จครับ เรียบร้อยครับนะ สบาย ครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้โดนหลอกหลายคนมากเลยนะครับ ค่อยๆอ่านโจทย์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ถึง 31 สิงหาคมนะ ของปีเดียวกันด้วยนะครับ ดวงใจออมเงินทุกวันวันละ 60 บาทนะครับ 60 บาทนะ เขาถามว่าดวงใจออมเงินทั้งหมดได้เท่าไหร่นะครับ โจทย์ข้อนี้ตายตรงนี้ฮะ 1 มิถุนายนถึง 31 สิงหาคมเนี่ยครับ คำถามก็คือว่ามันกี่วันครับ มิถุนายนนะครับ มิยอ ถึง 31 สิงหา อ้าว สค นะฮะ สิงหานะครับ เธอลืมเดือนหนึ่งไปครับ กรกฎาคมด้วยครับ ใช่ไหม นะฮะ บางคนลืมฮะ เห็นมิถุนากับสิงหา เอ้า ได้เลยครับ มิถุนายนก็ 30 วัน กรกฎาคมก็ 31 วัน สิงหาคมก็ 31 วัน ดังนั้น 3 อันนี้นะฮะ รวมกันก็เป็น 92 วันนะครับ แสดงว่าโจทย์ถามครับ 92 วันเนี่ย เก็บเงินวันละ 60 บาทครับ ได้เงินกี่บาท นะครับ ก็เวลาเราแสดงวิธีทำเนี่ย เราก็ต้อง บอกก่อนนะครับ แล้วก็ต้อง คิดให้ดูก่อนว่าไอ้ 92 วันเนี่ยมันมายังไงนะครับ ก็ค่อยๆอธิบายไป ครับ ก็เขียนไปเลยนะครับว่า ตั้งแต่นะครับ วันที่ 1 นะครับ มิถุนายนนะครับ ถึง 31 สิงหาคมนะครับ มีกี่วันนะ มิถุนายนมี 30 เนาะ แล้วก็กรกฎาคมมี 31 เนาะ สิงหาคมมี 31 นะครับ บวกกันก็เป็น 92 วัน ดวงใจออมเงินทุกวัน ดวงใจ ออมเงิน ทุกวันนะครับ วันละ 60 บาท นะครับ ข้อนี้เขียนงี้เลยเนาะ ดวงใจออมเงินได้นะครับ ก็เป็น 92 นะครับ คูณกับ 60 เนาะ ข้อนี้ก็ตอบ 5,520 นะครับ บาท นะ ก็สรุปตอบเนาะ ดังนั้น ดวงใจนะครับ ออมเงิน ได้ 5,520 บาท ก็ตอบนะครับ 5,520 บาท เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 11 ข้อนะครับ วันนี้ก็โอเคเนาะที่เหลืออย่าลืมทำควิซมานะครับ อันนี้ นะอย่าลืมทำและตอบมาใน Google Form นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 11 ข้อนะครับ ข้อไหนไม่เข้าใจลองเลื่อนไปดูในข้อนั้นๆนะครับ หรือว่าถ้ายังสงสัยอยู่ส่งข้อความมาถามคุณครูได้เลยนะครับ